สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงพัฒนาการทางด้านภาษาและสติปัญญา ของเด็กอายุ หกถึงสิบสอง ปี จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย พัฒนาการทางด้านภาษา เด็กในวัยนี้จะพูดได้ชัด เข้าใจความหมายของคำ และเลือกใช้คำอย่างถูกต้องมากขึ้น เข้าใจประโยคที่ซับซ้อน รวมทั้งความหมายของโคลงกลอน สามารถอ่านจับใจความได้ อ่านในใจได้ และสามารถวิเคราะห์เรื่องราวที่อ่านหรือฟังมา พร้อมทั้งอธิบายเหตุผล แสดงความคิดเห็นได้ชัดเจน เชื่อมโยงเหตุผลได้ดี สามารถพูดคุยสื่อสารได้เหมือนผู้ใหญ่ ผลกระทบของสื่อต่อการเรียนรู้ด้านภาษา สื่อมัลติมีเดียในรูปแบบต่างๆ สามารถเอื้อต่อพัฒนาการทางด้านภาษา ให้กับเด็กในวัยเรียนได้หลากหลายวิธี เช่น การดูหนังซาวด์แทร็กที่สามารถเลือกซับไตเติลภาษาต่างๆได้ สามารถช่วยฝึกทักษะทางด้านการอ่านและความรู้ด้านคำศัพท์ การสนทนา การฟังเพลงภาษาต่างชาติ สามารถช่วยในการเรียนด้านประสาทการฟังและสร้างความคุ้นเคยในการออกเสียง การเล่นเกมภาษาสามารถฝึกทักษะความเข้าใจในการสื่อสารผ่านการสังเกต และการตอบสนองของตัวคาแรคเตอร์ในเกม โดยบางครั้งอาจเริ่มจากการไม่รู้ภาษานั้นๆเลยก็ได้ พัฒนาการด้านสติปัญญา เด็กอายุ หกถึงสิบ ปี จะมีการคิดอย่างมีเหตุผล เชิงรูปธรรม ตามทฤษฎีพัฒนาการทางด้านสติปัญญาของเพียเจ เช่น ความเข้าใจเรื่องความคงอยู่ของน้ำหนัก ปริมาณ และมวลสาร เด็กในวัยนี้สามารถเล่นและทำกิจกรรมกลุ่มแบบร่วมมือกัน โดยเข้าใจบทบาทของแต่ละคน รู้จักการอดทนรอคอย ประนีประนอม และต่อรอง มีทักษะการบริหารจัดการที่พัฒนามากขึ้น ทำให้ควบคุมตัวเอง ยืดหยุ่นทางความคิด และวางแผนจัดการต่างๆได้ดีขึ้น แนวทางการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสติปัญญา มีดังนี้ ควรสนับสนุนให้เด็กเรียนหรือทำกิจกรรมที่เหมาะสมตามความสามารถและความสนใจและลักษณะการเรียนรู้ของเด็ก ควรให้การตอบสนองในเชิงบวกเมื่อเด็กเรียนหรือทำกิจกรรมได้ดี เช่นการชมเชยหรือให้รางวัลที่เหมาะสม เพื่อให้เด็กมีความภาคภูมิใจ รับรู้ว่าตนมีความสามารถและได้รับการยอมรับ ในขณะเดียวกัน ควรยอมรับในขีดความสามารถของเด็ก ไม่กดดันหรือเร่งรัดในเรื่องการเรียนมากเกินไป ส่งเสริมให้เด็กมีความรับผิดชอบด้านการเรียนด้วยตนเอง เช่น จัดกระเป๋านักเรียน วางแผนทำการบ้าน เตรียมอ่านหนังสือสอบ ควรมีการสื่อสารติดต่อกับพ่อแม่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อติดตามปัญหาต่างๆของเด็ก ควรปลูกฝังให้เด็กรักการอ่าน โดยให้อ่านหนังสือหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่เหมาะสมกับวัย ไม่เน้นเฉพาะหนังสือเรียน เพื่อให้เด็กมีโอกาสเรียนรู้โลกกว้าง และมีโอกาสค้นพบสิ่งที่ตนเองชอบหรือถนัดได้ ควรจัดเวลาให้เด็กได้เรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมรอบตัว นอกเหนือจากการเรียนในชั้นเรียน เช่น พิพิธภัณฑ์ สวนสัตว์ เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา เป็นต้น ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลของเรื่องพัฒนาการทางด้านภาษาและสติปัญญา ของเด็กอายุ หกถึงสิบสอง ปี สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ